สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเจาะลึกข้อมูลที่เรามีกันนะคะสำหรับดวงชะตาของชาวราศีธนูค่ะ ก็คือช่วง 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคม ในครึ่งหลังของปี 2568 ค่ะ ข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ยนะคะ ให้ภาพรวมที่ น่าสนใจทีเดียวเลยค่ะ เหมือนกับว่ามีธีมหลักๆ เป็นเรื่องของเสรีภาพ แล้วก็การเลือกเป้าหมายที่ใช่ให้กับชีวิตอะไรทำนองนั้นนะคะ
ครับ เป็นช่วงเวลาที่ชาวธนูอาจจะได้ครุ่นคิดเยอะหน่อยนะครับ ครึ่งปีหลังนี้เหมือนเป็นช่วงของการ ค้นหาตัวตนจริง ๆ ให้ลึกลงไปอีกขั้นหนึ่ง คือดาวพฤหัสเนี่ยท่านก็ส่งเสริมเรื่องพลังใจความคิดสร้างสรรค์นะครับ แต่ว่ามันก็มีมุมที่ดาวเสาร์อาจจะเข้ามาสร้างความรู้สึกแบบ ขัดแย้งกันข้างใน โดยเฉพาะ เรื่องที่เกี่ยวกับบ้าน ครอบครัวหรือความมั่นคงทางใจอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ดังนั้นการตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ อาจจะต้องใช้ทั้งเขาเรียกว่าอะไรนะ สัญชาตญาณแล้วก็เหตุผลด้วยควบคู่กันไปเลยครับ ไม่ควรรีบร้อน
น่าสนใจจังค่ะ มีทั้งแรงผลักทั้งแรงที่แบบอาจจะดึงไว้หน่อยในเวลาเดียวกัน แล้วเรื่องการงานล่ะคะ เห็นว่าช่วงกรกฎากันยาเนี่ยมีเกณฑ์อะไรน่าสนใจเกี่ยวกับงานจากที่ไกลๆหรือออนไลน์ด้วยเหรอคะ เหมือนเป็นโอกาสให้ได้ใช้เสรีภาพในการเลือกทางเดินใหม่ๆเลยนะคะ
ใช่ครับ ช่วงนั้นเลยกรกฎาถึงกันยา อิทธิพลจากดาวอาทิตย์ ดาวพุธค่อนข้างดีเลยครับ โดยเฉพาะเดือนสิงหาคมนะครับ เป็นจังหวะที่ดีมากๆสำหรับคนที่อาจจะกำลังมองหางานใหม่
ค่ะ
ที่อาจจะไม่ได้มองแค่เรื่องรายได้เป็นหลัก แต่อาจจะหาอะไรที่มันแบบ ตอบโจทย์ความหมายในใจ หรือความพอใจส่วนตัวด้วย
อือหือ
แต่ว่าก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัว ช่วงกันยาตุลาเนี่ยอาจจะต้องระวังนิดนึงเรื่องบริวาร หรืออาจจะเป็นหุ้นส่วน ที่อาจจะนำภาระมาให้ ก็อาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ดีเท่าไหร่ถ้าจะรีบขยายกิจการช่วงนั้นนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ช่วงนี้เลยครับ ทักษะเรื่องการเจรจาต่อรองเนี่ยสำคัญมากจริง ๆ ทั้งในการสร้างโอกาสแล้วก็จัดการปัญหาที่อาจจะเข้ามาด้วยครับ
แปลว่าโอกาสมีเข้ามา แต่ก็ต้องอาศัยฝีมือในการพูดคุยสื่อสารเขาช่วยเยอะเลยนะคะ แล้วภาพรวมการเงินล่ะคะ จะขึ้นขึ้นลงลงผันผวนตามไปด้วยไหมคะเนี่ย
ก็มีเกณฑ์ขึ้นลงอยู่บ้างครับผม ช่วงแรกๆ กรกฎาสิงหาเนี่ยอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องบ้าน เรื่องรถ หรืออาจจะเป็นคนในครอบครัวที่เราอาจจะไม่ได้คาดการไว้ล่วงหน้า การจัดการเรื่องเอกสารสัญญาการเงินต่างๆ อันนี้ต้องรอบคอบเป็นพิเศษเลยนะครับ ช่วงนั้น
ค่ะ ต้องดูดีๆเลย
แต่พอเข้าช่วงเดือนตุลาคมไปแล้วนะครับ แนวโน้มการเงินดูจะค่อยๆ คลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้น อาจจะมีช่องทางรายได้เสริมเข้ามา จากสิ่งที่ชอบทำเป็นพิเศษอะไรแบบนี้
อืม ดีจัง
แต่จุดที่ต้องเน้นย้ำเลยนะครับ คือเรื่องการลงทุน แหล่งข้อมูลเตือนมาว่าต้องศึกษาให้ลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะเจอการชักชวนที่ไม่น่าไว้วางใจ หรือ อาจจะถึงขั้นถูกหลอกลวงได้เลย
โห เรื่องเงินนี่ประมาทไม่ได้เลยจริง ๆ นะคะ ขยับมาที่เรื่องความรักกันบ้างดีกว่าค่ะ เห็นข้อมูลบอกว่าคนโสดนี่มีเกณฑ์เจอคนที่แบบปุ๊บปั๊บถูกใจเร็วมาก แต่ก็อาจจะต้องดูกันนานๆหน่อยเหรอคะ
ใช่ครับผม ความสัมพันธ์ที่อาจจะเริ่มต้นเร็วเนี่ย มันก็อาจจะมาพร้อมกับบททดสอบบางอย่างเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องใช้เวลาในการทำความรู้จัก หรืออาจจะต้องตรวจสอบเรื่องราวเก่าๆภูมิหลังกันให้ดีหน่อย
อือฮึ
ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ หลังจากที่อาจจะมีช่วงกระทบกระทั่งหรือไม่เข้าใจกันบ้างเนี่ย ดูเหมือนว่าช่วงเดือนกันยาตุลาเป็นต้นไป จะเป็นช่วงที่เริ่มปรับจูนความเข้าใจกันได้ดีขึ้นครับ
ค่ะ
สิ่งสำคัญมากๆเลยก็คือการเปิดใจคุยกันแบบตรงไปตรงมา เพื่อลดความคลางแคลงใจต่างๆ แล้วก็สร้างความเข้าใจที่มันแน่นแฟ้นมากขึ้นไปอีกนะครับ อันนี้จะช่วยให้ความสัมพันธ์เดินหน้าต่อไปได้ดี
การสื่อสารนี่ดูจะเป็นกุญแจสำคัญในหลาย ๆ เรื่องของชาวธนูครึ่งปีหลังนี้เลยนะคะเนี่ย แล้วเรื่องสุขภาพล่ะคะ ชาวธนูที่แบบขึ้นชื่อเรื่องความทุ่มเท ลุยงานสุดตัว มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะอาจารย์
ครับ ด้วยธรรมชาติของชาวธนูที่มักจะมุ่งไปข้างหน้า ลุยเต็มที่ บางทีก็อาจจะลืมดูแลตัวเองไปบ้างนะครับ แหล่งข้อมูลก็เตือนมาเรื่องปัญหาสุขภาพสะสม อย่างเช่นอาการปวดหลังเรื้อรัง ความเครียดที่อาจจะลงกระเพาะ หรือว่าไมเกรนกำเริบอะไรพวกนี้ครับ โดยเฉพาะช่วงไม่ปลายปลายปีที่อาจจะเร่งทำเป้าหมายต่างๆ ให้เสร็จทัน
ฟังดูเหมือนว่าต้องหาเวลาเบรก หาเวลาพักจริง ๆ จัง ๆ บ้างแล้วนะคะ
ถูกต้องเลยครับ ช่วงตุลาคมถึงธันวาคมเนี่ยแนะนำเลยว่าควรหาเวลาพักผ่อนเชิงคุณภาพนะครับ คือไม่ใช่แค่การนอนหลับเฉยๆ แต่หมายถึงการหากิจกรรมที่ทำให้ใจเราสงบลงได้จริง ๆ อย่างเช่น อาจจะไปเดินป่าทำสมาธิ หรือหางานอดิเรกที่มันผ่อนคลายทำ
อืม ค่ะ
เพราะสุขภาพใจที่ดีเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพกายโดยตรงเลยนะครับ แล้วก็จะช่วยให้เรามีสติในการตัดสินใจเรื่องต่างๆ ที่เข้ามาในช่วงนั้นได้ดีขึ้นด้วยครับ
พอจะเห็นภาพรวมแล้วล่ะค่ะว่า มีทั้งโอกาส ความท้าทาย แล้วก็เรื่องที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษเลยนะคะ และมีข้อควรระวังหลักๆ หรือว่าเคล็ดลับเสริมดวงอะไรจากแหล่งข้อมูลที่เราดูมาอีกไหมคะ
ครับ ข้อควรระวังที่อาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องการตัดสินใจที่เร็วเกินไปครับผม โดยเฉพาะเวลาที่มีแรงกดดันเข้ามา หรือว่าอาจจะไม่ได้ฟังเสียงคนรอบข้าง หรือแม้แต่เสียงหัวใจตัวเองให้ดีพอ อันนี้ต้องระวัง
อืการฟังเสียงตัวเองสำคัญเนาะ
ใช่ครับ ส่วนเคล็ดลับเสริมกำลังใจตามที่แหล่งข้อมูลเขาแนะนำมา ก็มีเรื่องการทำบุญนะครับ อย่างเช่น การถวายพระไตรจีวร หรือบริจาคของใช้ที่จำเป็นให้กับวัด การสวดมนต์โดยเฉพาะบทโพชฌังคปริตรซึ่งเชื่อกันว่าจะช่วยเรื่องสุขภาพ แล้วก็ความสงบทางใจได้ดี
ค่ะ
แล้วก็อาจจะพกสัญลักษณ์เล็ก ๆ ติดตัว อย่างเช่น รูปศรหรือธนูเล็ก ๆ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงเป้าหมาย แล้วก็เสริมความมั่นใจให้กับตัวเองครับ
เหมือนว่าครึ่งปีหลัง 2568 นี้ของชาวธนู จะเป็นช่วงเวลาสำคัญเลยนะคะ ของการใช้เสรีภาพที่เรามีในการเลือกเส้นทางชีวิต แล้วก็ค้นหาสิ่งที่มันใช่จริง ๆสำหรับตัวเอง
เป็นแบบนั้นเลยครับ แล้วก็สุดท้ายนี้อยากจะชวนมองแบบนี้นะครับว่าข้อมูลดวงชะตาเหล่านี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับแผนที่นะครับที่ให้ภาพรวมของเส้นทางข้างหน้า ไม่ใช่โชคชะตาที่แบบล็อกผลไว้แล้ว เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ค่ะ
คำถามที่น่าสนใจให้เราคิดต่อก็คือว่า เราจะใช้ข้อมูลแผนที่นี้เป็นแนวทางเพื่อจะนำทางชีวิตของเราในช่วงครึ่งปีหลังนี้ ไปได้อย่างไรให้มันมีสติ แล้วก็สามารถเลือกเดินในเส้นทางที่มันสอดคล้องกับความต้องการลึกๆในใจของเราได้จริง ๆ ครับ